สัญญาแล้วเฮ็ดตามความเรียกร้องแล้วเพิ่นบ่ขึ้น
อืม
อยู่เย็นเย็น
ลูกหลานก็แล่นพะวอพะวออยากให้เอาขึ้นอยู่
อืม
แต่มัน ไอ้บุน้ำบุปลาบุดงไปเอาดอกไม้ดอกอะไรแล่นจนว่า
ว่า ไปเอาบัวจดถือบัว
ก็อยากให้ขึ้นให้หยัง
ปักบัวหยังบ่
ปลาบัวก็
เอาบัวเบิดมือเบิดเว้น
ปลาบัวก็ลาบ
ดีโอดีใจซะมือสันวันดีจังขึ้นมา
โอ้
เออสันวันดีจังขึ้นมา
ครับครับครับ
ดีโอดีใจซะเด้อวันนี้
เออ ให้ดีกูดีใจซะ
สาธุสาธุสาธุ
หอมพวงมาไล่หอมหอมให้นี่
โอ้ได้พวงมาลัยหอมๆอีกครับ
ดีอกดีใจมือสันวันดีจังขึ้นมา
สาธุสาธุ
ตามสัญญา
บ่ได้ทำบ่ได้ผิดสัญญาเด้อไปแล้ว
บ่ได้ผิดสัญญาเด้อเฮ็ดอยู่เด้อ
ทำตามสัญญาทุกคน เจอเอ้ยปากไว้นั่นล่ะ
ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้งเด้อเฮ็ดตามสัญญาอยู่เด้อ
แล้วก็ให้สามโต้คือสามโต้ตรงๆที่ให้ไว้นั่นเด้อ
อย่าเคลื่อน
สามโตตรงๆที่ให้ไว้
อย่าเคลื่อน
ตัวไหนตัวไหนบอกเนี่ย
อย่าเคลื่อนอย่าเคลื่อน
กระซิบแน่น้อยๆ
เอาเขียนเด้อ
ตัวไหน
เอาไปหอยนี่
ตัวไหน
ต้อยไปหอยเพิ่นน่ะเบิ่เลยนี่
538
อืม
538 538
538คือเก่า อืม
เพิ่นให้ซ้ำเพิ่นให้ซ้
เพิ่นให้ซ้ำ
บ่ให้เว้าดัง
เพิ่นให้ซ้ำใส่หู 538
538 พิมพ์แน่พิมพ์แน่ผู้ชมพิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วย
อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็มีการนะครับมาจุดธูปนะครับ
538 538
มาบอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนจุฬามณีนะครับ ผมหลังจากไปทำพิธี นะครับ อัญเชิญนะครับ
ของทั้งคุณเนี่ยเท้าของทั้งคุณ
ตะเคียนน้องชายชื่อว่านะครับแสงเพชรนะครับ
อ๋อกล่องกับเพิ่นให้อ้อมๆเลยบ่อ่ะกล่องเลยครับของพวงมาลัยให้
ผมก็ ไปทำแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นมานะครับ
เด้อเจ้าแม่เด้อ
ก็มาบอก
เจ้าแม่
เจ้าแม่ตะเคียนจุฬามณีนะครับ ผมก็ทำตามสัญญาแล้วครับ น้องชายก็ไม่ขึ้นมานะครับ ผมว่าไม่รู้ว่าผิด
538
ครับผิดตรงไหนนะครับ
538 เด้อ
ก็พี่น้องก็ไปทำตามสัญญาแล้วเนาะ ครับไปทำสัญญาแล้ว ก็ไม่ขึ้นมานะครับ ไม่รู้ว่าผิด ตรงไหน นะครับสำหรับตัวเลขก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับ ผม
ตามสัญญาแล้วล่ะเฮ็ดจะได้บ่ขึ้นเพิ่นบ่อยากขึ้นมาเนาะ
538 ครับ
เพิ่นบ่อยากขึ้นเนาะ
เออมันจะถึงเวลาเพิ่น
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นมาถึงเวลาเพิ่น
เดี๋ยวงวดวันที่1เมษายนนี่สามตัวตรงๆเด้อ538
พยายามมาขึ้นมาจังได๋ล่ะ
บ่กินดอกสิเอามาขึ้นมาให้แล้วเนาะ
บ่ปล่อยบ่ปาดอก
อ้าวเขามานั่งโจโก้อยู่ฟังเหนือทาโลดเนาะ
บอกฟังได้กับฟังนั่นแหละเนาะยายเนาะเอามาขึ้นมาให้ดอก ให้ขึ้นมาเองเลย
หาลางเทื่อไปนี่นั่งเทะเลออยู่อู้ตายแต่ละกูตัวใครตัวมัน
แลน
ตายดอกบ่แล่นเนาะ
เดี๋ยว ใจมีว่าเยอะ
ไปนี่ห้านั่งเทะเลออยู่ตัวใครตัวมันแล่น
ให้เพิ่นขึ้นมาเอง ไปเซิ้นเพิ่นแล้วบ่ยาย
บัวบ่ได้มา
เอารถเคียนบักอย่างใหญ่เลยเนาะ
เอาเท้าอันนี้อันนี้จุดตัวนี้แล้วล่ะที่จุดผลไม้เพิ่นแน่เอามาวางให้เพิ่นแน่นี่อ่ะจุดตัวนี้แล้วล่ะจุดผลไม้เพิ่นแน่เพิ่นได้สันแน่บ่ได้จุดอยู่บอกเพิ่นไปจุดบ่ฮู้
ว่าเพิ่นบ่ขึ้น จ้างเพิ่นรถเคียนแพงมาได้ล่ะยาย รถเคียน 13,000 อืม เพิ่นก็บ่ขึ้นมาเนาะ
ให้เพิ่นได้เคี่ยวหมากเคี่ยวคู่นี่เอามาถวายเพิ่นนี่
อ๋อ เพิ่นบ่ทันอยากขึ้น อ๋อครับยาย
ตัดของหัวหลานยายได้กับบ่ฮู้
ไปที่นี่แล้วผู้นั้นซื้อไปผู้นั้นซื้อมาเนาะ มันซื้ออยู่ทางนี้บ่นะ นี่มัน
มีไฟแช็กบ่คะมีแบบ
บ่ห้าม
ไฟแช็กบอก
ไปแจก
บ่เอาไฟแช็กมาจุดตัวหน่อยเพิ่นแน่ไฟมีไฟแช็ก
ไปแจกมานักข่าว
นี่
เห็นว่าไปแจก
มันมีเอาเทียนใส่ทั้งขุนมันโยกมาสิโอ้นี่เดี๋ยวผมให้เทียน เทียนหน่อยเทียนหน่อย อ่ะเทียนหน่อยครับ
ออกจากห้องน้ำก็ได้อยู่จะสั่ง
ว่าจะไปประเดี๋ยว
เนาะ แล้วเราไปขายปลาแดกแล้ววะ
ใส่ยายตังบอก
โอ้เด้ยกตัง
ยายตังคนมีโชค
อย่าเว้าซื่อไหมล่ะ
บอก
ก็บอกความจริงก็ว่าบอกคือเนาะ
บ่ให้เว้าบ่ยายตังบ่ให้เว้า
อย่าว่าคือสิ
บ่เพิ่นบ่ให้เว้าเพิ่นบ่ให้เว้าชื่อ
เอาเอา ได้แล้วได้แล้วบ่
ยาย538จ้ะนะ
ครับ
538สาธุสาธุนะครับ
เอาไปอยู่ อะไร
เห็นเด็กอยู่ได้อะไร
แล้วจะเปิดขาย ไม่ว่าจะเปิดขาย
ตัวน้อยพี่น้องเอ้ยก็เห็นเป็นเลขน้อยเนาะ
เออ
เนาะลูกให้คักกัน
เปิดขายเลยดูให้อันเลย แล้วเปิดทาง
เอาพี่น้องส่องกันเลยพี่น้องส่องเด้อ
เปิดทางให้เพิ่นเลยบ่
เออบ่ให้อัน
บ่ต้องอั้นเด้อ
บ่ต้องอันเลย
ห้ามอั้นนะห้ามอั้นนะ
โกรธนะ
ถ้าอั้นแล้วโกรธนะ กระซิบเจ้ามือก่อนเดี๋ยวผมสิบอกเจ้ามือก่อนเด้อ
อย่าไปบอกนะ
เฮ้อ
เดี๋ยวมึงสิได้ยิน
บ่ให้เว้าดังบ่ เดี๋ยวเจ้ามือสิได้ยินขอกระซิบแน่538อย่าอั้นเด้อ อย่าอั้นนะ
มันก็โทรบอกกันเลยที่ปานนี้
บ่ได้อ่านแต่เขาบ่ขาย
บ่ขายก็ท่อกันนั่นตัว
ห่วยมาเด้อทั้งพุ่นมาเด้อ
ไป
ได้สะดวก
มาบอกเพิ่นนำกันเด้อทั้งพุ่น
มากล่าวกัน
เออ มาครับมาพี่น้องทั้งพุ่นมาเด้อ มาเอาโชคนำกันกับแม่จุฬามณี
มาไม่คนก็มา
มาเอาโชคนำกันมาเอาโชคนำกัน
แล้วเอาไป
กับแม่จุฬามณี พอแสงเพชรยังพันขึ้นมาดอกขาวแสงเพชรนี่ยังพันขึ้นมา
โอ้ย538ได้ได้นี่
ฮะ538
พี่05พี่มึง05
ใช่
พี่05มึงเกิ้งอยู่พี่
ว่า สาธุสาธุสาธุ538เด้อ เดี๋ยวสิเอาอีกเลขหนึ่งอยู่ได้นี่
05เด้อ 05นี่วะเห็นอยู่นี่ เห็นแล้ว05พี่น้องเอ้ย ตัวนี้พี่น้องเพิ่นก็มาจุดธูปบอกกล่าว
กะลีเจ้าแม่ได้ก็สู้เจ้าแม่จุฬามณีบ่ได้ดอกลี
มองได้ก็สู่แม่จุฬามณีบ่ได้สิยาย
เจ้าแม่พองเบี้ยยังสู้บ่ได้
บ่เพิ่นให้แม่นคักเนาะ
แม่น้ำหนึ่งยังสู้บ่ได้
น้ำหนึ่งพองเบียร์ก็ยังไม่ได้เนาะ
05
เนอะ
05
05
พี่05นั่น มึงเกิ้งอยู่นั่น เห็นบ่นี่05 05 05เห็นบ่น่ะ05เชียร์รถเชียร์ไอ้ของพ้องรถ
สาธุสาธุ
05
สาธุเด้อคุณแม่จุฬามณีเดี๋ยวเตรียมมาตัวเลข คุณผู้ชมเดี๋ยวบอกผมจะไปผมเห็นตัวเลขแล้ว ขอคุณแชร์ฮะ ว่า
ผมก็เห็นเหมือนกัน
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ข้างในน่ะเดี๋ยวผมจะพา FC เข้าไปดูก่อนเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวให้เพิ่นไหวแล้วก่อน ให้ไปซี่นะ ให้ไปซี่เพื่อว่ากัน
เอาไปชี้ เอาไปชี้
ห้ามซีใช่ไหม
เอาไปชี้
ห้ามซีห้ามซี สาธุยาย สาธุ ขอให้ยายได้รางวัลที่หนึ่งเด้อ ผมจะเอารางวัลที่สอง มาขาวนะ สาธุสาธุ
ผมได้แล้วนี่05 05ได้แล้ว
ศูนย์หารถเบอร์เด็กรถเนาะ
อ่ะเมื่อกี้นะครับส่องอยู่ที่ขอนตะเคียนนะครับ ต้นตะเคียนเห็น05เด้อ นะครับแอดเห็น05ก็จะไปตรงกับตัวเลขทะเบียนรถเคนพอดี นะครับ
หน้าหนองคายแสงเพชร
อันนี้ก็คือ มาจุดธูปจุดเทียนบอก
ขึ้นบ่ได้
เจ้าแม่จุฬามณีพี่สาวนะครับตะเคียนแสงเพชรบอกว่านำน้องชายขึ้นมาไม่ได้นะครับผม
สาธุสาธุ
เดือนไหน
หืม
อยู่เดือนไหน
อ๋อผมเบียดเนี่ยเดี๋ยวผมหันไปทางไหน
เดือนไงเดือนไง
เดือนไหนบ่ บ่ทันถึงเวลาเพื่อน
ขอไปหลายๆตามสัญญาน่ะได้
อืม
แล้ว บ่ทันได้เพิ่นว่า บ่ทันอยากกินกะ ดูก่อน
ก่อนที่เป็นยืด
ไหนเนาะ
อีกจะฆ่านึงเนาะ
มาเขาฝันเจ้าอาวาส
ว่าเขาฝันเจ้าอาวาสเด้อวัดมือใดมือใด
มือได้อยากขึ้น
เพิ่นได้เอาไปเอามา
เขาฝันคนอื่นบ่ได้ผลได้
เขาฝันญาติโยมบ่ได้ผลได้ตรงเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสเพิ่นเป็นเจ้าของสถานที่
มาบอก
เพิ่นจังไดมาอยู่มาเศร้าเพิ่นไปเข้าฝันเพิ่น
เจ้า
ลูกหลานสิได้นำมาคือเก่าเนาะ เพิ่นขึ้นมาอยู่หม้องเก่า
ไปเข้าฝันเจ้าอาวาสเพิ่นเข้าฝันลูกหลานมันบ่มีอำนาจเอาขึ้นมาอยู่เนาะเฒ่า
อย่าให้ลูกหลานเสียเงินเสียทองไป จ้างเคนมาเนาะ มือถึงจักหลายหมื่น
15,000
รถเคนอาจารย์รถเคน ก็แพงรถเคนคันใหญ่ เอาได้แล้วครับพี่น้องเอาซ้ำนี้แหละครับพี่น้องเด้อ
ผมสิไปถามพี่น้องทั้งคุณก่อนเด้อ
ตัวเลขเพิ่มเติมมานะครับ จาก538แอดเห็นเป็น
เจ้าไปหยังนั่นมานี่ก่อน
05 นะครับแอดเห็น 05อยู่ที่ตอตะเคียนเด้อนะครับ
มานี่มานี่ลูกมานี่
แอดเห็นเป็น05ที่ตอตะเคียน นั่นไง
อันนั้นคุณแม่ไปถือต้นตะเคียนแล้ว ให้คุณแม่ไปถูต้นตะเคียนอยู่นะ
เขาไปได้บ่นี่
ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้เอาผมเห็นกล้องเจ้าแล้ว
นี่ลุง นี่ลุงขอบคุณหลายๆนะลุงเด้อให้ความร่วมมือซอยลูก
นะครับผมตรงนี้นะครับผมแอดเห็นเป็น05นะครับทุกท่านเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มานะครับผม ส่วนแอดเห็นเป็น05นะครับเห็น05นะครับตัวเดียวเลยนะครับผม นะครับแอดเห็นเป็น05เด้อนะครับ FC ท่านไหนเห็นเป็น05เหมือนแอดนะครับผมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แอดเป็นเห็นเป็น05เด้อนะครับ05 05อยู่ที่ตอตะเคียนเจ้าแม่จุฬามณีแอดเห็นเป็น05นะครับ
จะมีเส้น อ๋อบ่มักแป้งเนาะ น้ำหอมได้อยู่บ่ น้ำกุ้ง น้ำกุ้งได้อยู่เนาะ
05นะครับ FC ทุกท่าน05เด้อนะครับแอดเห็นเป็น05ก็ลองเอาพิจารณาดูนะครับ ส่วนแอดก็เห็นเป็น05นะครับผม นะครับตัวเลขก็จะไปตรงกับตัวเลขทะเบียนรถเข็น ที่ นำ ตะเคียนนะครับแต่ว่าตะเคียนแสงเพชรไม่ขึ้นนะครับผมก็เลยมาจุดธูปจุดเทียนบอกแม่จุฬามณีนะครับผมขอท่านโชคดีนะครับตัวเลข วันนี้นะครับตัวเลขเดิมก็คือ538นะครับแอดเห็นเป็น05นะครับขอท่านโชคดีนะครับผม
ฟ้ามันหนึ่ง